เมื่อพูดถึงอิรัก สิ่งที่คนทั่วไปนึกถึงคือภาพอะไร ทะเลทราย น้ำมัน ความขัดแย้ง สงคราม เสียงปืน เสียงระเบิด คนบาดเจ็บล้มตาย ผู้ลี้ภัย และกลุ่ม IS แต่ภาพที่เห็นอยู่นี้ดูจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราคิดหรือนึกถึง ชายหนุ่มหน้าตาคมเข้มกับมาดแบบสุภาพบุรุษในสูทคัตติ้งเนี้ยบ รองเท้าหนังเงาวับ ผมหวีจัดทรงมีสไตล์ หนวดเคราตกแต่งอย่างประณีต ดูราวกับนายแบบบนรันเวย์แฟชั่นวีคในปารีสหรือมิลาน ที่นี่คือท้องถนนของเออร์บิล เมืองทางตอนเหนือของอิรัก ประเทศที่ขณะนี้ได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดในโลก ไม่ง่ายนักที่จะนัดหมายกับกลุ่มสุภาพบุรุษที่เรียกตัวเองว่ามิสเตอร์เออร์บิล ตั้งแต่มีการเปิดตัวทางโซเชียลมีเดีย มิสเตอร์เออร์บิลได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากสื่อต่างชาติที่ขอคิวสัมภาษณ์กันแทบทุกวัน แต่ก็ไม่น่าแปลกใจที่สุภาพบุรุษกลุ่มนี้ได้รับความสนใจ เพราะสิ่งที่เห็นและเป็นอยู่ คือบ้านเมืองอิรักแหลกสลายจากสงครามในช่วง 13 ปีที่ผ่านมา และไม่ไกลจากที่พวกเขาอยู่คือเมืองโมซุล ฐานที่มั่นของ IS ที่มีเสียงปืน เสียงระเบิด และการสู้รบอย่างหนักหน่วง แต่คนกลุ่มนี้แต่งตัวราวกับอยู่ในปารีสหรือมิลาน เป็นภาพที่ขัดแย้งและดึงดูดความสนใจไปพร้อมๆกัน
It's not about only just dressing and walking the street, as I said. It is about our message is more than that. So your clothes can be really nice on daily basis as well, and you don't need to pay a lot of money. Again, also from the local market as well, you can get clothes and then you can wear it and it can be look smart as well. This is for your daily life.
เสื้อผ้าและการแต่งกายแต่ละชุดมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน บ่งบอกถึงตัวตนและความชอบของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวใน เสื้อนอก เสื้อกั๊ก เนคไท ผ้าเช็ดหน้า รองเท้า เครื่องประดับ ไปจนถึงทรงผมและหนวดเครา แม้ว่าจะอยู่ในเสื้อผ้าแบบตะวันตก แต่การออกแบบที่ใส่กลิ่นอายความเป็นเคิร์ดลงไป ประกอบกับหน้าตาและบุคลิกเฉพาะตัวแบบชายหนุ่มในดินแดนแถบหุบเขาทางเหนือของอิรัก ทำให้สมาชิกกลุ่มแต่ละคนดูแตกต่างอย่างชวนมอง สูทอย่างเป็นทางการที่ดูเหมือนนักธุรกิจผู้จริงจังและน่าเชื่อถือ สูทลายดอกไม้สีหวานช่วยลดทอนความเข้มขรึมดุดันทำให้ดูอ่อนโยนน่าใกล้ชิดมากขึ้น สูทลำลองสีเข้มกับบุคลิกและทรงผมแบบฮิปสเตอร์ที่ชวนให้ค้นหา และในบางโอกาสพวกเขาก็สวมชุดพื้นเมืองของเคิร์ดเพื่อตอกย้ำชัดเจนถึงรากเหง้าของตนเอง
It's flattering, it's amazing. Like still now it's a little bit dream. I mean, it's amazing. <laughs> Not expecting it at all.
Why?
<laughs> We didn't plan it, to be <laughs> honest. We wanted something different here, but it went out, it went viral. Like everyone's talking about us and everyone wants more and more, and that gives us a lot of motivation.
เดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 จตุรัสซิตาเดลเมืองเออร์บิล เขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานทางตอนเหนือของอิรัก หนุ่มๆที่อยู่ในช่วงอายุ 20 ปลายๆกลุ่มนี้ รวมกันจัดตั้งกลุ่มที่เรียกว่ามิสเตอร์เออร์บิล การรวมตัวไม่ใช่การแค่รวมกลุ่มของคนที่หลงใหลในแฟชั่น แต่ยังเป็นการเคลื่อนไหวทางสังคม มีจุดมุ่งหมายในการประกาศความเป็นมาและตัวตนของชาวเคิร์ดให้ชาวโลกได้รับรู้ เคิร์ดเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังไม่มีดินแดนเป็นของตัวเอง มีประชากรชาวเคิร์ดประมาณ 13 ล้านคน อาศัยอยู่ในบางส่วนของตุรกี อิหร่าน และซีเรีย อีกเกือบ 4 ล้านคนอยู่ที่นี่ทางตอนเหนือของอิรัก ในช่วงที่ประธานาธิบดีซัดดัมฮุสเซนเรืองอำนาจ ชาวเคิร์ดในอิรักโดดเดี่ยวจากโลกภายนอก ถูกปกครองอย่างกดขี่ทารุณ และถูกปราบปรามอย่างโหดร้าย ทั้งการใช้อาวุธเคมีและการเผาบ้านเรือน 24 ปีในยุคสมัยของซัดดัมฮุสเซน ชาวเคิร์ดทุกคนล้วนแต่เคยผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายมาแล้วทั้งสิ้น รวมไปถึงสมาชิกทุกคนในสโมสรสุภาพบุรุษแห่งนี้ด้วย
Everyone in the streets, if you ask them, they had a sad story to tell. We all of us went through a rough time. And at this stage, we said, let's forget about it. We had a sad story, a sad memory in our mind. But again, if you just think about the past, what happened is in the past. We have to step into the new life and make the future as bright as we can do it.
เมื่อปี 2003 สหรัฐอเมริกาบุกอิรัก และโค่นล้มซัดดัมฮุสเซน ศัตรูที่ชาวเคิร์ดจงเกลียดจงชังได้สำเร็จ ในฐานะพันธมิตรของสหรัฐที่ร่วมโค่นล้มซัดดัม ชาวเคิร์ดในอิรัก ซึ่งเป็นมุสลิมซุนีสายกลาง ผสมผสานกับวิถีแบบชนเผ่า เริ่มมีอิสระและความหวังอีกครั้ง เคิร์ดในอิรักได้ครองอำนาจเหนืออาณาเขตที่เต็มไปด้วยเทือกเขาและแหล่งน้ำมันอันกว้างไกลทางตอนเหนือของประเทศ มีการสร้างรัฐกึ่งปกครองตนเองขึ้นมาที่เรียกว่ารัฐบาลระดับภูมิภาคเคอร์ดิสถาน มีรัฐสภา มีกองกำลังเป็นของตัวเอง มีเมืองหลวงคือเออร์บิล เคอร์ดิสถานในเวลานั้นก้าวเข้าสู่ยุคที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ดึงดูดให้คนจำนวนมากที่หนีจากการกดขี่และการปราบปรามของซัดดัมไปไกลถึงยุโรปหรือสหรัฐให้กลับมาที่นี่อีกครั้ง
I can remember I was in Germany until 15 years old. Then we actually moved back here after Saddam Hussein regime. So we moved back and went to high school. So then I started to going back to Germany and lived a couple of years there and did a couple of modeling over there as well. But now I got a little fat. <laughs> But <laughs> yeah, back in the days I was a little much, much thinner and slimmer. So I did a couple of modeling there and then decided to come back. So we started to think Mr. Erbil.
ในขณะที่พื้นที่ที่เหลือของอิรักร้อนระอุไปด้วยไฟสงครามกลางเมือง ดินแดนเคิร์ดกำลังเปี่ยมไปด้วยความหวัง การลงทุนการพัฒนาหลั่งไหลเข้ามาเปลี่ยนแผ่นดินเล็กๆนี้ให้กลายเป็นความคึกคักด้วยอาคารสูง ตึกรามบ้านช่องและห้างสรรพสินค้า นี่คือยุคแห่งความรุ่งเรืองของเคอร์ดิสถานที่หนุ่มสาวชาวเคิร์ดเหล่านี้เติบโตขึ้นมา อธิบายได้จากการที่คนมีความรู้ วุฒิการศึกษาใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว การเข้าถึงโลกโซเชียลมีเดีย และมีรสนิยมทางแฟชั่นที่กว้างไกลออกไป ถึงแม้จะมีร้านรวงและห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้น แต่ตัวเลือกสำหรับการแต่งตัวก็มีข้อจำกัด เสื้อผ้าที่คนที่นี่ใส่หากไม่ใช่ชุดพื้นเมืองก็เป็นเสื้อผ้าธรรมดา โลกโซเชียลมีเดียเปิดโอกาสให้ชายหนุ่มกลุ่มนี้เห็นวิถีการแต่งกายแบบตะวันตกจากการดูแบบและนำมาตัดเย็บเองสร้างสไตล์ให้เป็นของตัวเอง แต่ความชื่นมื่นและทศวรรษอันรุ่งโรจน์ของเคอร์ดิสถานกำลังเลือนหายไปปี 2014 สหรัฐอเมริกาตัดสินใจถอนกำลังทหารออกจากอิรัก การถอนตัวของสหรัฐในภาวะที่อิรักกำลังเดือดพล่านด้วยสงครามกลางเมืองระหว่างสองนิกาย ส่งผลให้กองกำลังของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ผงาดขึ้นมา และครองพื้นที่ไปเกือบครึ่งประเทศ นอกเหนือจากความโหดเหี้ยมสุดขั้วของ IS สิ่งที่สั่นคลอนความมั่นคงของเคอร์ดิสถานอีก คือการเมืองภายในที่ยังมีความแตกแยก และความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นกับรัฐบาลกลางที่กรุงแบกแดด ในบางช่วงเวลารัฐบาลแบกแดดมีการกักงบประมาณกลางที่เป็นส่วนของเคอร์ดิสถานไว้ เพื่อตอบโต้กรณีขัดแย้งส่วนแบ่งรายได้จากการค้าน้ำมัน ประจวบกับราคาน้ำมันในตลาดโลกตกต่ำเป็นประวัติการณ์เคอร์ดิสถานที่ถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นดูไบแห่งที่สองก็เปลี่ยนแปลงไป การลงทุนซบเซา ผู้คนตกงาน ตึกรามบ้านช่องถูกทิ้งร้างจนทรุดโทรม เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย ผู้คนจำนวนมากว่างงานและสิ้นหวัง บางคนหนีลี้ภัยออกนอกประเทศ บางคนจับปืนเข้าร่วมเป็นกองกำลังอาสาเพชเมกาต่อสู้กับ IS สมาชิกของกลุ่มมิสเตอร์เออร์บิลที่มีคนทั้งทำงานในตลาดหลักทรัพย์ ทนายความ นักดนตรี นักการตลาด ตัดสินใจมารวมตัวกันทำอะไรบางอย่าง
The family needed me, and basically, even if I didn't take the gun and fight against them, but just stood there as a family member beside my family, it's a huge motivation for the family and gives them something little hope. And when I came back and done that, then I saw my friends from the high school again, and catching up old friends, see how they are. And unfortunately, everyone were very sad about the situation. They want to do a change, they want to do something, something positive, because we have a lot to give and offer. But there was no one which started it. So basically, me and the colleagues, we say, okay, why not? Let's start doing it.
The time that it's been founded, Mr. Erbil was due to it was the economic crisis, again fighting against ISIS. Our brothers Peshmerga were fighting in front of the line, and people were like sad, they didn't know what's going to happen in the future. We said, let's show the positive side of it. Let's forget about all the economic crisis, all the war, and let's put it aside. Let's be positive a little bit, so that people will get energetic and pass that message to the people as well, to the society.
การรวมตัวกันของมิสเตอร์เออร์บิลมีจุดประสงค์เพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันในยามที่แผ่นดินเผชิญกับความไม่แน่นอนด้วยการใช้แฟชั่นและการแต่งตัวเป็นสื่อ กลุ่มชายหนุ่มหน้าตาคมเข้มกับมาดแบบสุภาพบุรุษในสูทคัตติ้งเนี้ยบ รองเท้าหนังเงาวับ ผมหวีจัดทรงมีสไตล์ หนวดเคราตกแต่งอย่างประณีต ดูราวกับนายแบบ เดินผ่านตลาดที่ระเกะระกะวุ่นวายชุมชน คนยากจน และบ้านเรือนที่ถูกทิ้งร้าง เป็นเสมือนการส่งสัญญาณ และเป็นสัญลักษณ์บอกทุกๆคนว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องหมดหวังหรือเศร้าสร้อย คุณสามารถมีชีวิตปกติได้
And after the first gathering, we knew, okay, this is not it. We want to achieve more and spreading more energy and more positive energy into our society, and also want to share the people we can do better than this. And after the first shot we saw, we were amazed by ourselves. We didn't think like, wow, okay, this is very good. So we gathered and thought about to do some activities.
ทุกแห่งทุกหนที่สมาชิกของสโมสรสุภาพบุรุษมิสเตอร์เออร์บิลเดินไปหรือรวมตัวกัน เราจึงสังเกตเห็นรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่อาจตีความหมายได้ตั้งแต่ฉงน ชื่นชม ไปจนถึงมีความสุขหรือความหวังก็ได้ การเป็นสุภาพบุรุษจะไม่สมบูรณ์หากไม่ให้เกียรติสุภาพสตรี ในดินแดนตะวันออกกลางที่สิทธิสตรียังมีจำกัดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆของโลก ดินแดนที่สตรียังถูกกระทำหรือใช้ความรุนแรง ประเด็นที่อ่อนไหวเหล่านี้ถูกกลุ่มสุภาพบุรุษมิสเตอร์เออร์บิลหยิบยกขึ้นมาพูดคุย
A violencia contra a muller. أوقف العنف ضد المرأة.
วิดีโอที่เห็นนี้ถูกทำเป็น 14 ภาษาเพื่อรณรงค์ให้มีการยุติความรุนแรงในผู้หญิง และทุกครั้งที่มีโอกาส สโมสรมิสเตอร์เออร์บิลนี้จะช่วยโปรโมทกิจกรรมหรือธุรกิจที่ริเริ่มโดยผู้หญิงผ่านทางโซเชียลมีเดียของกลุ่ม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอาจเห็นไม่บ่อยนักที่นี่
We're trying to give them the environment to better express themselves.
Why you emphasize a lot on women rights?
Because we believe that it's not just only women's rights, it's like the women have that the cultural pressure here, that they are not very open or free in expressing their art.
We say that behind any gentleman, behind any successful man, there is a woman, a powerful woman behind it. Whether it's your mother, your sister, your wife, your anyone in your family that's supporting you.
หลังการรวมกลุ่มได้ไม่ถึงปี สมาชิกของมิสเตอร์เออร์บิลเพิ่มจาก 3 คนเป็น 30 คน และจะมีมากขึ้นกว่านี้ในอนาคต ความหลงใหลในแฟชั่นและการดูแลตัวเอง ได้ถูกแปรเปลี่ยนให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ และเป็นธุรกิจที่ไม่ทิ้งรากเหง้าของความเป็นเคิร์ด การไว้และตกแต่งหนวดเคราเป็นวิถีและธรรมเนียมปฏิบัติของคนที่นี่ หนุ่มๆกลุ่มนี้ออกผลิตภัณฑ์บำรุงรักษาดูแลหนวดเคราโดยใช้วัตถุดิบที่ผลิตในเคอร์ดิสถานทั้งหมด จากที่วางขายอยู่ไม่กี่จุดในอิรัก ตอนนี้มีขายอยู่ในยุโรปหลายประเทศแล้ว
A lot of youth, teenagers are asking us what we're using for our beard, how do we take care of it?
So we decided to make a product here in Kurdistan with a world-class standards and to show that if a product is made in Kurdistan, it's a high quality. We want to break that stereotype. If a product made in here, it's a low quality. So thanks that to our customers, so thanks to the supports that now we have customers worldwide. A lot of ladies even use it for their hair, which is,
I can use it for my hair.
of course, yes, because it has all the beneficial oils that are good for hair follicles, like argan, jojoba. These two oils are very useful for hair and skin.
จุดเริ่มต้นจากความรักและหลงใหลในแฟชั่น ขั้นตอนต่อไปคือขยับขยายจากการออกแบบเอง ตัดเย็บและสวมใส่เอง มาเป็นออกแบบและผลิตให้คนอื่นสวมใส่ โดยการออกลายแฟชั่นผลิตเสื้อผ้าวางขายด้วยการใช้วัสดุและฝีมือการตัดเย็บของช่างฝีมือในท้องถิ่นทั้งหมด เพื่อสนับสนุนการพึ่งพาตัวเอง เป็นการรักษากลิ่นอาย และคงภาพลักษณ์แบบเคิร์ดไว้ในงานทุกชิ้นอีกด้วย
The tie, especially here, this tie, is made of goat's wool.
Goat wool.
Yes, so in the summer it's getting too hot. So basically the farmer are, like the sheeper are shaving the goats and collecting the wool and making the material. And that material is actually used for Kurdish traditional clothes. And since we wanted a little bit more than putting our line, putting something which belongs to us and share it to the world, is making the tie out of it. This is the first step, and we'll see how it goes in the future.
แนวทางของมิสเตอร์เออร์บิลสะท้อนภาพอันเคยรุ่งเรืองในประวัติศาสตร์ของชาติ จากบรรดาบุคคลในแวดวงสังคมชั้นสูงของเคิร์ดที่มักจะนิยมแต่งกายอย่างโก้หรู ออกไปสังสรรค์กันตามร้านอาหารหรือร้านน้ำชา เป็นเครื่องแต่งกายแบบตะวันตก ซึ่งนำมาผสมผสานกับวัฒนธรรมเคิร์ดได้อย่างลงตัว และถูกสวมใส่โดยชายหนุ่ม ผู้มีอัตลักษณ์อันแตกต่างอย่างโดดเด่นสะดุดตา
During the crisis, the economical crisis, and there were also political issues that were brought on because of it. But for some of us, it created an opportunity at the same time, because for me personally, I had less activity at work, so I had to think other ways to be more active in the community, to do something. We try to show that even though there is a harsh time, we can do something, because the youth, we believe that youth plays a big role in the society and can make a big changes.
การแต่งตัวที่ดูโก้เก๋ เนียบ และแตกต่าง ดึงดูดให้ผู้คนหันมาสนใจ แต่สิ่งที่มากกว่าการแต่งตัวและความโก้เก๋ คือการลบล้างความเชื่อที่คนภายนอกมีต่อแผ่นดินเกิดของพวกเขา แม้แผ่นดินอิรักกำลังจะเดือดพล่านไปด้วยไฟสงคราม และเมืองหลวงเออร์บิลนั้นอยู่ห่างจากโมซุล ซึ่งถูกกลุ่ม IS ยึดครองเพียง 80 กิโลเมตร แต่เคอร์ดิสถานมีเพอร์ชเมกากองกำลังติดอาวุธที่มีวินัยและแข็งแกร่งคอยคุ้มกันทำให้ดินแดนหุบเขาทางตอนเหนือแห่งนี้ยังถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยกว่าจุดอื่นๆของอิรัก แต่อาจมีคนไม่มากนักที่รู้ว่าที่นี่ปลอดภัย และสามารถเดินตามท้องถนนหรือที่ไหนๆได้อย่างไม่ต้องกังวลใจมากนัก และอาจจะมีคนไม่มากเช่นกันที่รู้ว่าเคิร์ดไม่ใช่คนไร้รากไร้อารยธรรม แผ่นดินของเคิร์ดมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน
Erbil is one of the oldest city in the world that lives continuously, people lived in it. So that's why we take you here, so that we will show the people as well. Erbil is a historical places that you should see. Erbil has a lot of beautiful historical places that it's worth to visit. It's worth to visit it and then see it.
สุภาพบุรุษกลุ่มนี้ตั้งใจเลือกจัตุรัสซิตาเดลที่เปรียบเสมือนหัวใจของเมืองเออร์บิลเป็นที่เปิดตัวต่อสาธารณชน จัตุรัสซิตาเดลเป็นเนินขนาดใหญ่ที่มีสิ่งก่อสร้างรูปโดมและหอคอยทรงกระบอกสูงตั้งตระหง่านเหนือเมือง มีประวัติอันรุ่งโรจน์และมีความเป็นมายาวนานย้อนหลังไปหลายพันปีเป็นรากเหง้าที่ชาวเคิร์ดภาคภูมิใจ และปัจจุบันซิตาเดลถูกยูเนสโกขึ้นเป็นบัญชีให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม การเลือกสถานที่อันเก่าแก่และมีความหมายเช่นนี้เป็นการประกาศอยู่ในตัวถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาและอารยธรรมของชาวเคิร์ดซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนบริเวณนี้ติดต่อกันมาเป็นพันปีแล้ว เครื่องแต่งกายตามแบบตะวันตกที่สมาชิกสโมสรสวมใส่เป็นการบอกเล่าถึงการรับและการปรับวัฒนธรรมจากต่างถิ่นมาสู่ชีวิตประจำวันของชาวเคิร์ด แต่ที่มากกว่าเสื้อผ้าและแฟชั่นคือการสื่อว่าที่นี่ยังมีความหวังทั้งความหวังที่แผ่นดินจะสงบสุข หวังให้บ้านเมืองได้เดินหน้าต่อไป หวังให้โลกภายนอกเลิกมองด้วยสายตาที่เคลือบแคลงหรือเข้าใจผิด
Once you tell them that I'm from Erbil, from Kurdistan region, Iraq, the first reaction is like, whoa, because the first image they get is bombing, killing, terrorism. This is sadly because it's all in the media, all over the media. But actually, no, I mean, this is only a small part of it. Here, life is very normal. It just, social life is not stopping. It's just, it's not different to than other countries.
I'm just no different than any other people around here. And I think the only thing which we are trying to show And to respect each other and to show the world there is a Kurdistan region here and we have our own culture, and it's not only about war. There is a lot of positive side over here, and I want to show the world that image.
We use fashion as a tool to introduce ourselves to the world, to deliver, because we believe that people think that we are wearing a shirt and a trouser for months and we're living in mud houses. We want to show them, we believe that if we show ourselves in style, we can better deliver the message, the aims that we want to be delivered to the whole world. It's about looking good, looking sharp, and at the same time that it's the attitudes. We believe that it's the attitudes that creates a man, an attitude toward women, an attitude toward environment.
เป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำให้ผู้คนทั่วไปรับรู้ว่า ดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่ความขัดแย้ง การสู้รบ หรือความล้าหลัง แต่ที่นี่ยังมีรากเหง้า วัฒนธรรม ความสร้างสรรค์ ความงาม และความหวังหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ